องมาหาเห็ดครับ โอ้ยครับพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็ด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  เห็ดเพิ่งหยังน้อนี่เนาะ เห็ดเพิ่งเขาบ่ครับ อู้ดอกงามขนาด ดอกงามครับพี่น้องครับ อือหือ เห็ดเพิ่งเขาครับอันนี้ครับ ดอกที่หนึ่งครับพี่น้อง อู้ดอกสองครับ เห็ดเพิ่งเขางามๆครับ นี่โอ้นี่ด้วยครับพี่น้อง ดอกสามครับ ดอกสามครับดอกสามอู้ดอกสามดอกสี่ อืม นี่ครับโอ้โห งามขนาดครับงามขนาดหมานหมานหมานครับหมาน ได้สี่ดอกแล้วครับ หามอีกครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมครับอิสานบ้าน นายเพชรครับครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้อง ออกไปหาเห็ดครับพี่น้องครับไปติดตามรับชมคลิปกันได้เลยครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้องเห็นอีกแล้ว เห็ดยังน้ออันนี้ นี่ครับนี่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  โอ้เห็ดคำหมากครับพี่น้องครับ นี่ งามไปด้วยครับ เห็ดคำหมากครับเห็ดคำหมากหมาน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 ใส่กระตาน้อยครับเห็นอีกแล้วครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วครับ เห็ดเพิงเขาครับ ใส่นอกขามัน อุ้ย นี่ครับเห็ดเพิงเขาครับ มันหนักจากบาน มีอีกบ่น้อ อีกแล้วครับ เห็ดเพิงเข้าอีกแล้ว โอ้ย เถ่าเบิด เถ่าเบิดพี่น้องเนี่ย เห็ดเพิงเห็ดเพิงเขาครับ เถ่า ดอกบานหมดแล้ว ดอกก็สวยจุ่มๆเลยครับดอกนี้ครับ สวยจุ่มๆเลยครับพี่น้อง นี่ ตั้งโขกโมกดูครับ เอ้ย สวยๆจุ่มๆเลยครับ ดอกที่สองครับเห็ดเพิงซาด เห็นแล้วครับพี่น้อง โอ้เถ่าเบิดเมื่อวานนี่คือตั้งศพลบอยู่ โอ้มีไข่หน่อยพร้อม โอ้ โอ้ยเถ่าเบิดมึงไง อันนี้ไข่มันครับ ลูกมันกำลังสิเกิด เห็นอีกแล้วครับพี่น้องครับ เห็นอีกแล้ว เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งอันเขาครับ ดอกงามๆนี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ดอกงามขนาดครับ โอ้อีกสองดอกนี่ครับ นะครับ ถ้าดอกสวยๆ อีกดอกนึงครับ อยากเท่าแน่แล้วครับพี่น้อง อยากเท่าแน่แล้ว โอ้ย โอ้กะครับพี่น้อง เท่าเบิดเลยครับ เท่าเบิดครับ ดู อยากเท่าแล้วครับ โอ้ตัวนี้ออกมาได้ โอ้เท่าเบิด เท่าเบิดพี่น้อง ได้เป็นบาง ได้เป็นบางมัน อันนั้น โอ้เท่าเบิด เสียดายมั้งครับ โอ้ย เท่าเบิดอันนี้ เท่าเบิดครับดอนนี่ครับ โอ้ยดอกได้งามไหมครับดอกนะ อื้อหือดอก เห็ดเพิ่งเขาครับ เห็ดพึ่งเข้าเห็ดพึ่งเข้า อีกดอกหนึ่งครับ อึ๊บ อืม โอ้ย เท่าเบิดอันนี้ เท่าหมดแล้วครับพี่น้อง ดอกนี้เด้ โอ้ดอกนี้ได้อยู่ครับ ดอกนี้ได้อยู่ อืม นะ เท่าเบิดโอ้เสียดายเลยครับ เท่าเบิดพี่น้อง อืม เท่าเบิดอันนี้ เอาได้อยู่ครับ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ยเถาเบิดครับ เถาเบิดครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยแต่ว่า แมงกินเบิด แมงกินเบิดครับบุระ แต่พอได้ พอได้อยู่ครับ ดอกนี้สวยๆแล้วครับ โอ้ก็อยากเถาอยู่ครับ อื้อหือ เถาเบิด เป็นตาเสียดายครับพี่น้อง เท่าหมดเท่าหมด มีอีกวะ โอ้ย โอ้เท่าเบิดไหม เท่าเบิดครับพี่น้องโอ้ย โอ้ยมึงไง มึงไงครับโอ้โห เท่าเบิดครับพี่น้อง เสียดาย ยุงก็แห้งไร พูดนะครับ สามดอกงามขนาด สวยๆครับสามดอกนี่แต่ว่ากะดอกนั่นก็อยากเน่าแน่แล้วหาต่อครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดผึ้งซาดครับนี่แหละเออเห็ดผึ้งซาดครับ อืม อยากบานเบิดแล้ว เท่าเบิด ดอกแรกครับเห็ดผึ้งซาดครับ สวยๆครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้องเห็นอีกแล้ว ออกอยู่ไม่ไกลกับเรานี่ว่า นี่ครับนี่ เห็ดผึ้งซาด โอ้ กำลังปรุง ซาดครับพี่น้อง โอ้สวย สวยครับดอกที่สอง อันนี้กำลังปรุง กำลังสวยครับ ป้าพี่น้องเลย ออกสวยๆแล้วครับ ดอกนี้ไหม งามขนาด งามขนาดครับ เห็นอยู่ครับพี่น้อง สองดอกนี้ โอ้สามดอกตัวนี้ โอ้ย กูดะ งามแท้ สามดอกครับอยู่นี่ สี่ดอกครับตุอู้ย หักเร็ว โอ้ยกูดะโอ้ยหัวหัก นะครับ เบิ่งดอกดอกนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่งดอกนี้ครับ มาดูดอกนี้ครับ ดูดอกนี้ครับ ดูดอกนี้ครับโอ้โห ดอกนี้ไหม ใหญ่คัก ใหญ่คักใหญ่เนี่ย โอ้โห พี่ลึกพี่ล่ำ ดอก ดอกใหญ่สุดๆเลย เห็ดผึ่งซาดครับ ลง ลงกระตาหน่อย เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดผึ่งซาดดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกสวย โอ้ย ดอกงามครับ งามคักงามแน่ครับ ดอกงามครับงามแน่ครับพี่น้องครับ อีกแล้วครับพี่น้อง ดอกเล็กๆ ดอกเล็กๆครับ นี่ครับนี่นี่นี่ โอ้ย ดอกน้อยๆครับพี่น้องกำลังปรุง นะ กำลังปรุงครับกำลังปรุง เห็นอีกแล้วครับดอกหนึ่งครับ ตะเปาะอยู่นี่ครับพี่น้อง น้อยๆมึงดูดิ จื้อดิ โอ้ยโอ้หัก เอานะ หักจ้อยครับดอกหัก อีกแล้วครับ กำลังสิปงครับพี่น้อง น้อยๆนี่ เอ้ย นะครับ สวยๆสวยๆ กำลังจะป่ง เกือบเหยียบครับดอกนี้ครับพี่น้อง เกือบเหยียบเพิ่น อืม ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง ดูดอกนี้ครับ อือหือ โอ้ย ลูกมันกำลังปง โอ้ย เป็นเชื่อต่อไป ดูแล้วครับโอ้ย ดอกสวยดอกงาม กล้องอาจจะสั่นนะเด้อครับเพราะจับมือเดียว เห็ดผึ้งเขาครับพี่น้อง เห็ดผึ้งเข้า ใกล้จะแก่แล้ว แต่ก็ยังกินได้อยู่ นี่ครับสวยๆเลย เห็นอีกแล้วครับท่าน โอ้โห เห็นบ่ครับ เห็ดผึ้งซาดครับพี่น้อง นะ ดอกสวยๆอีกแล้ว เห็นอีกแล้วครับท่านดอกสวยดอกสวย ดอกสวยอีกแล้ว ยังไงครับ ดอกสวยครับดอกนี้ครับ โอ้ยมือเดียวครับพี่น้องครับ ดอกงามขนาด โอ้ย ดอกสวยดอกงามขนาดครับพี่น้อง ใส่กระตาครับกระตาน้อยก็จะเต็มแล้วครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง ขึ้นนำกอมา นี่ครับ นาน ดอกสวยๆอีกแล้วครับ ใส่กระตาน้อยก็จะเต็ม โอ้ยผลงาน
งานมื้อนี้
จะเทจะเทจิมุน
ผลงานมื้อนี้
มีอีกอันนึงครับ
เต็มกระตา
สรุปผลงานหาเห็ดวันนี้ครับพี่น้องครับ เห็ดผึ่งซาดครับเห็ดผึ่งเขาครับ ส่วนมากก็เป็นเห็ดผึ่งซาด เห็ดผึ่งซาดล้วนๆมีแต่ดอกงามๆกระตาน้อยกระตาใหญ่ ครับพี่น้องครับผมก็ขอฝากนะครับขอฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับใต้คลิปนี้นะครับ ครับวันนี้ครับช่องอิสานบ้าน นายเพชรครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายไปแล้ว